มาครับคลิปนี้จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วก่อนขึ้นดีหนึ่งนะ ก็ จะมาแชร์เทคนิคที่ผมใช้แล้วกันนะในการเล่นเกมรับ ซึ่ง patch ใหม่นี่พี่โคได้แอบปรับเกมรับไม่ได้แอบหรอกเขาก็บอกอยู่ว่าปรับเกมรับมาให้เล่นยากขึ้นนะนักเตะจะคุมยากขึ้นนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนไม่ใช่มาสอนสิมาแชร์เทคนิคแล้วกันมาแชร์เทคนิคการเล่นเกมรับ ในสไตล์ของผมนะครับที่ผมใช้ จริงผมเอ่อเพิ่งมาเจอช่วงหลังๆนะเพราะแบบแรกผมก็เล่นมันก็รู้สึกแบบรู้สึกรั่วเหมือนกัน แต่พอได้เทคนิคนี้มาใช้ก็รู้สึกว่าเออเกมรับเราเล่นดีขึ้นนะครับเราเริ่มชนะมากขึ้น มันทำให้เราแบบเล่นแบบใจเย็นขึ้นด้วยนะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับผม จริงๆอันนี้สามารถเล่นได้ทุกแผนเลยนะเกมรับเนี่ยมันมันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแผนนะครับสไตล์ก็ไม่เกี่ยวนะครับแต่จริงก็ถ้าแนะนำก็เล่นเล่นเป็น long ball counter นะจะดีกว่า ครับ ทีมเขาได้เขียนเนาะมา วิธีการเล่นเกมรับของผมก็คือเราจะกด match up นะครับแล้วก็ทำการเดินถอยนะเนี่ยไหมมันก็จะดักได้ตลอดนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปแล้วกันนะครับ เห็นไหมเราจะเดินถอยอย่างนี้ใช่ไหมเราจะเอาแล้วก็แล้วก็จะลากขึ้นนะครับให้ให้ให้นักเตะตัวที่สองเนี่ยไปไปไปแย่งนะครับไปแย่ง เราจะทำการเล่นเกมรับแบบ เราจะไม่เข้าพรวดเด็ดขาดนะเพราะว่าแบบนี้ถ้าแทงแล้วก็หลุดเลยนะฮะ ไหมเราจะไม่ค่อยเข้าพรวดนะไหมเนี่ยไหม ดูสิครับดู สังเกตนักเตะนะครับสังเกตนะไอ้วงกลมเนี่ย ผมจะไม่เอาเข้านะผมจะวิ่งถอยอย่างเดียวใช่ไหมให้ตัวอื่นเข้าแทนนะเห็นไหม เราจะมันจะไม่หลุดแล้วตอนหลังเราจะไม่เสียตำแหน่งนะครับ เอาแบบ full game เลยนะ full time เลย ผมจะไม่ตัดแล้วกันนะคลิปนี้ผมจะเล่นสดๆเลยนะฮะแล้วก็พูดแบบสดๆเลยนะเพราะว่ามันแผนนี้มันใช้ได้จริงนะผมก็ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าเข้า <laughs> ชิ้นนึกว่าเข้านะเมื่อกี้โอเคครับแล้วก็เล่นปกตินะ ตัวรุกก็ใช้อะไรก็ได้นะนักเตะสไตล์อะไรก็ได้นะก็แล้วแต่นะครับแต่มันจะมีเทคนิคอยู่ไม่กี่เทคนิคหรอกที่ผมใช้นะครับก็คือเดี๋ยวขออนุญาตบุกก่อนดิ ขอซัดหน่อยดิแล้วก็ <clears throat> นี่ไงล่ะเห็นไหมกองหลังแผ่นนี้มันเล่นยากมากดูดิไหมเราแบบ เขากันผมไม่อยู่ทั้งที่แบบนักเตะผมคือแบบ คือเขาสองหนึ่งแต่เขากันผมไม่อยู่กองหลังแบบแผ่นนี้มันยากมากนะถ้าเราไม่ดักบอลเนี่ยเราเบียดเบียดแทบไม่ลงเลยฮะ เออ มาครับผมตั้งรับก่อน ไหนมาก็จะเดินถอยเดินถอยอย่างนี้นะเห็นไหมมันก็จะดักบอลได้อัตโนมัติเลยนะเพราะนักเตะเรามีค่าเกมรับที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ไหมเนี่ยไหมหลุดเลยหลุดง่ายมากนะครับ โอ้โหมุมนี้ไม่เข้า ยากครับโอเค ลงไป เล่นแบบสดๆเลยนะนี่ไหมเฮ้ยศพผิดไปเลยลน ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะแต่ก็ได้อยู่เพราะว่ามันแน่นจริงนะวิธีนี้ลองลองมาใช้ดูไหม มงไป ก็ต้องดูนักเตะที่เราจะเขาเรียกว่าเข้าบอลด้วยนะครับเวลาจะเข้าบอลนะ ไหมนี่ไหมมันจะดักได้เลยนะเราไม่ต้องกดเข้าพรวดนะเรากด match up ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็เดินถอยหลังอ่ะ กด match up ก็เดินถอยหลังนะครับเดี๋ยวดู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 ไหมเห็นไหมเอมิสันผมเดินถอยหลังผมจะเดินถอยหลังไว้แล้วก็ให้ตัวอื่นเข้าแทนไหม เนี่ยพอมันยิงว่ามันจะมันจะเขาเรียกว่าจะให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีช่องในการยิงน้อยขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะยิงไกลนะครับเห็นไหม แบบนี้ก็เข้าเลยนะ บิดเคอร์เลอร์เนี่ยคือถ้าเป็นโบกบิดเคอร์เลอร์ เราจะไม่ให้เขาเข้ามาในกรอบนะครับ พยายามอย่าให้เข้ามาในกรอบ ถ้าเป็นตัวที่แบบยิงเราต้องดูนักเตะทีมเขาด้วยว่าตัวไหนได้บอลนะครับถ้าเป็นพวกกองหน้าอะไรเงี้ยเราสามารถเข้าได้เลยนะ ถ้าเป็นตัวที่อยู่แบบอยู่หน้าสุดแล้วอะแบบว่าไม่มีตัวไม่มีตัวเสียแบบนี้เราไม่ต้องเข้านะเห็นไหม เราจะไปดักเอาเลยเห็นไหมมันก็จะทันนะครับมันก็จะไม่หลุดนะครับเห็นไหม ก็คือถ้านักเตะฝั่งตรงข้ามอะถ้าตัวที่ได้บอลเป็นกองหน้าหรือว่าเป็นตัวที่อยู่หน้าสุดแล้วนะไม่มีตัวให้ส่งแล้วก็คือเรากดเข้าได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้แบบเช่นกองกลางอะไรเงี้ยมันอยู่ตรงกลางๆสนามใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเข้านะครับเห็นไหมเนี่ยถ้ากองหน้าแบบเนี้ย ไหมมันจะไม่ต้องส่งไม่ต้องเข้าเลยพอไปกองหน้าเข้าเลยเห็นไหม มันก็จะแบบทำให้เราแบบไม่เสียตำแหน่งแล้วก็ไม่หลุดหลุดหลุดไม่แทงไม่หลุดนะฮะ อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ไหมถ้าเป็นกองหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ดักแล้วก็เห็นไหมมันจะเข้ามาไม่ได้นะมันอยู่แบบ มันจะยิงอยู่มันนอกกรอบอะซึ่งโอกาสเข้าก็ค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับเพราะแพทนี้ยิงไกลเข้ายากมากนะครับ เออ มาเตะมุมก็การปกตินะครับ กดเคลียร์รัวๆเลยฮะ เอานักเตะที่ตัวสูงโดดสูงๆนะนี่มันเขาเล่นสั้นนะเขาจะบิดเคอร์เลอร์ชัวร์เลยตรงเนี้ย ผมก็เข้าไปเลยนะบิดเคอร์เลอร์บิดเคอร์เลอร์ชัวร์ไหมไหมบิดเคอร์เลอร์เขาก็วิ่งเข้าไปเลยย้ายมัน พยายามกดดันใหญ่เขาเข้ามาในกรอบเราได้นะถ้าเป็นตัวที่ยิงไกลอ่ะถ้ายิงไกลคือใหญ่มันเข้ากรอบครับ ถ้าเข้ามาในกรอบด้วยโอกาสยิงคือเข้านี่คือสูงอยู่นะเออ เดี๋ยวผมจะเล่นแบบตอนนี้เรานำอยู่นะก็จะเล่นแบบชิวๆได้อยู่ นะครับชไมเคิลเปิดไป กว่าจะพูดมันก็เรื่องนะแต่ว่าจะพูดแต่เรื่องเดิมๆนั่นแหละว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างมันก็มันก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำยากอะไรนะ นี่แทงเลยหลุดเลยเนี่ยหลุดแล้วนี่ มันแทงหลุดง่ายมากเลยถ้าเข้าพรวดนะครับเราอยากเข้าพรวดเด็ดขาดเลยนะถ้าเราเข้าพรวดเนี่ยมันแทงหลุดหลุดหลุดแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงแพทนี้คือยังไงก็หลุดนะครับ กองหลังคุณจะ speed เท่าไหร่มันก็หลุดแน่นอนนะครับมันวิ่งไม่ทันกองหน้าหรอกครับ เห็นไหมเกมรับแล้วก็กด match up แล้วก็เดินถอยหลังนะแล้วแต่คุณจะใช้ปุ่มไหนแล้วแต่ให้คุณกด match up คือกดดักบอลน่ะ ไปเนี่ยอันนี้มันจะบิดเคอร์เลอร์เนี่ยวิ่งเข้าเลยนี่เห็นไหมมา เพราะว่ามันเวลาเขาจะยิงเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันมันจะเห็นไหมเขายิงแล้วนี่เห็นไหมที่ยิงนอกกรอบมันจะเข้ายากนะครับ ถ้าเวลามันจะยิงเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันบางอย่างที่มันเออเรารู้แน่นอนว่าเอออันนี้มันจะยิงนะเออมันจะมีแอนิเมชัน เราเราเราเล่นเกมเรารู้อยู่แล้วถ้าใครเพิ่งเล่นมาก็ลองสังเกตดูนะครับใครที่เป็นมือใหม่นะเห็นไหมอันนี้เขาจะเล่นสั้นเนี่ยเห็นไหมเขาจะบิดเคอร์เลอร์แล้วเนี่ย เห็นไหมแล้วก็วิ่งเข้าเลยนะเอาตัวอื่นเข้าหรือว่าเข้าตัวเองก็ได้ เห็นไหมเขาจะโดนกดดันแล้วเขาจะยิงนอกกรอบนะพอยิงนอกกรอบมันก็จะไม่เข้านะฮะ มันก็จะยากมาก แล้วก็เล่นเกมรับแล้วก็เดินถอยหลังมาไหมไหมไหมแล้วก็วิ่งเข้าเลยถ้ามันยิงเห็นไหม จะมีเคอร์เลอร์อย่างเดียวเลย โอเคครับหมดไปครึ่งแรก สองศูนย์นะครับ โอกาสยิงเขาเยอะนะแต่ว่าเขายิงไม่ค่อยไม่เข้านะเพราะว่าเราไม่ได้เปิดพื้นที่เขายิงเยอะนะ โอเคเต็มเกมนะครับเกมนี้เดี๋ยวไม่ตัดแล้วกัน เดี๋ยวว่าตัดแต่ก็หาว่าแบบเออตัดแต่ช็อตช็อตแบบกันได้มาแต่ให้ดูเต็มๆเกมเลยนะฮะว่าเทคนิคที่ผมใช้จริงนะไหมเราจะเดินถอยหลังเราจะไม่เข้าพูดเลยนะจะเดินถอยหลังไหมไหมเดินถอยหลังเดินถอยหลังไหมมันจะดักอัตโนมัติเลยนะครับนักเตะเรามันจะยืนตำแหน่งดีอยู่แล้วนะครับเพราะนักเตะเรามันจะมันมีค่าเกมรับนะครับค่าเกมรับคือมันจะยืนตำแหน่งได้อยู่แล้วมันจะมีการยืนตำแหน่งที่ดีนะครับ ตอนนี้ครับเปเล่ครับผมเปเล่ครับผมเขาแข็งแล้วก็ซัด โอ้โหชน แม่งนิดเดียว โอเคเนี่ยแล้วก็แบบนี้ไม่หลุดแน่นอนครับเราเดินถอยหลังเงี้ยไหมมันจะยืนตำแหน่งค่อนข้างดีนะไหม แบบนี้ก็ไม่หลุดแน่นอนครับแหมไหมมันจับบอลยาวปุ๊บก็เสร็จเรานะเนี่ย ไม่ดีเข้าถ้าเราเข้าพ่นเนี่ยโอกาสบอลที่เราจะเลยเลยเท้าเนี่ยค่อนข้างสูงนะ เพราะนักเตะของเราเป็นกองหลังนะซึ่งกองหลังมันจะมีค่าการควบคุมฟุตบอลที่น้อยนะแบบนี้มันยิงก็กดเข้าเลยฮะ เป็นกองหน้าตัวหน้าสุดแล้ว ก็เข้าวิ่งเข้าไปเลยนะก็หลุดดีครับผมไม่เออโอเค หลุดไปเยอะหมดหลอดแล้วนะครับ โอเค ต่อไป แบบนี้ก็วิ่งเข้าเอ้ยไม่ใช่วิ่งเข้าวิ่งออกมานะให้นักเตะตัวอื่นวิ่งเข้าไหมมันก็จะเข้าให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็แนะนำนะกองกลางตัวรับแนะนำเอาเป็นนักเตะที่มีค่า stamina ที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ แล้วก็ เพราะว่านักเตะที่จะวิ่งเข้าบอลให้เราจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นกองกลางกับแบ็คนะครับเราจะไม่เอาเซนเตอร์วิ่งเข้าเท่าไหร่นะครับ เพราะเซนเตอร์เซนเตอร์ส่วนใหญ่ stamina มันจะน้อยแล้วก็มันจะวิ่งช้านะครับเราจะไม่เอาวิ่งเข้านะ เราจะเอายืนดักตำแหน่งนะครับ ไป ไปครับผม นี่ไงล่ะโอ้โหล้ำหน้า เริ่มเล่นมัวตอนนี้มัวแต่พูดนะครับไม่ค่อยโฟกัสกับเกมแต่ก็ได้อยู่นะเพราะเราเล่นเกมรับดีแล้วก็จะเสียประตูยากนะครับ โอเคขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะ โอเว่นมาดิ เห็นไหมดูดิเห็นไหม คือจะหมดเกมแล้วนะ stamina แบบยังเยอะอยู่เลยนะครับเราเตะกองหลังแผงหลังเราเนี่ย เพราะว่าเราใช้แบบ ก็เลือกรัดกลุ่มเลยก็ได้นะเนี่ย ว่ามันก็จะหมดเกมแล้วแล้วก็เล่นเล่นเกมรับเลยนะครับ โอเค เห็นไหมนักเตะกองกองกลางผมจะ stamina เยอะทุกตัวเลยนะเนี่ยสองตัวนี้คือ stamina ตัวละเก้าสิบห้าขึ้นอะ แบบเก้าสิบห้าขึ้นไปอะ stamina เยอะมากนะครับ ส่วนกองหลังนี่ ถ้าให้ดีนะเน้นก็เน้น stamina ก็ได้นะครับหรือว่าจะเน้น defensive awareness ก็ได้นะ นี่ก็แล้วแต่นะ แต่แนะนำจะเล่นสไตล์อะไรก็ไม่ไม่ต่างกันหรอกนะครับ เพราะว่า สุดท้ายมันก็อยู่ที่การควบคุมของเราอยู่ดีนะครับ จะเล่น เอ่อ build up หรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะว่า ถ้าแบบวิ่งพรวดไงสไตล์ไหนมันก็หลุดเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้เริ่มมาแล้วเนี่ย เล่นมัวแล้วตอนนี้เริ่มจะมัวแต่พูดนะครับเล่นมัวจัดเลย นะ เดี๋ยวเขาตั้งตีก่อน โอเค ไป ไป โอ้โห ระดับดีนะเนี่ย เนี่ย เดินถอยครับ เดินถอยครับ ไหมไม่มีตำแหน่ง ไม่มีที่จ่ายนะครับ ถ้าเดินถอยอย่างนี้ จ่ายยังไงก็ติดนะเนี่ย เดินถอย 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 เห็นไหม จ่ายยังไงก็ติดนะครับ ไม่ไปไหน ไปไหนไม่ได้หรอกครับ ก็มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบหวือหวาอะไร แต่ว่าเน้นพูดให้เข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้ จริงๆมันใช้ได้กับทุกตัว ใช้ได้กับทุกแผนทุกตำแหน่งอะไรครับ ตรงนี้ มันใช้ได้ทุกสไตล์อ่ะ เอาง่ายๆ เดินถอยเนี่ยไหม ถ้าติดนะครับ ไม่มี มันไม่มีช่องให้จ่าย ถ้าเราวิ่งพรวดอ่ะ เพราะเพราะก่อนละ เพราะว่ามันตั้งแต่มีไอ skill ไอ long tackle มาเนี่ย การเข้าบอลของนักเตะจะค่อนข้างที่จะเข้าแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ค่อยเข้าบอล ไม่ค่อยแม่น แต่มันจะเสียบแม่นกว่าเดิมนะ จ่ายว่าเนี่ย หลุดแล้วเนี่ย วันทูไปเลยเนี่ย หลุดแล้วเนี่ย ก็ซัดเนี่ย นี่ไง สามศูนย์ <laughs> โอเค ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ฝากกันแบบคนที่เล่นเกมรับแล้วอยากจะขึ้นดีหนึ่ง เพราะมันมีแจกด้วยนี่ ตอนนี้มันมีแจก เอสโก้นะครับ ใครที่อยู่อันดับหนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งล้าน หนึ่งล้านแรกนะครับ นะ เดินถอย เดินถอยอย่างเดียวนะ ไม่ต้องไปทำอะไรนะ เห็นไหม มัน เดี๋ยวมันก็จ่ายติดเราเองนะ เดี๋ยวเขาก็ติดเราเอง เขายิงไหม ยิงนอกกรอบมันไม่เข้าอยู่แล้วนะ แผนนี้มันยิงยากนะ โอเค จบเกมครับผม ประมาณนี้ clean sheet ไปนะครับ ชิวๆ easy easy นะครับ ดีหนึ่งแล้วเรียบร้อย ใช้แผนนี้มาประมาณ โอ้ หลายเกมแล้ว ก็ชนะมารัวๆอยู่ แต่ว่าก็มีแพ้ช่วงแรก เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมาใหม่ ผมก็เล่น ผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่เนาะ เออ แพ้ไปสิบห้าเกมเสมอเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ไอ้กองหลังมันเอ๋ออะ เออ แล้วผมก็เสมอ ก็โอเคประมาณนี้นะครับผม ก็ใครชอบก็แล้วกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วกัน คลิปนี้ไปละ สวัสดีครับผม นะ ส่วนใหญ่ชนะกับเสมอนะ แพ้ไม่ค่อยมีหรอก หลังๆนะ